นี้ เขาคือเจ้าภาพของงานในวันนี้คือหมายเลขแปดครับผมคุณภูมิวงศ์พุทธกาครับ เข้าสู่ไปสู่รอบถัดไปในวันพรุ่งนี้ครับ หมายเลขหนึ่งร้อยครับผมคุณสุรวีครับจากเจราทีมครับ ครับผมเอ๊ะบนเวทีก็ได้ครับบนเวทีดีกว่า คนนี้นะครับผมล่าสุดได้แชมป์นะครับผมจากอีสานคอฟฟี่แฟร์มาด้วยนะครับ มาเสียงมา เสียงมา ไหนขอเสียงของกองเชียร์พร้อมเทหน่อยได้ไหมฮะ และ ใกล้เคียงกันเลยฮะไปนะฮะ
สามสิบเจ็ดเชิญด้านนี้เลยนะคะ
หมายเลขสามสิบเจ็ดหน้าหน้าเลยครับ
โอเคขึ้นข้างบนก่อนก็ได้ไปอะคะ
โอเคครับด้านนู้นเลยฮะ
ค่ะ
หมดหกอย่างต่อเนื่องครับผม และหมายเลขนี้หมายเลขห้าสิบเจ็ดครับผมคุณพิมพ์กิจครับจาก เอ แอล ซี ครับ เอ่อ
คุณคนนี้มากค่ะ คุณมากคุณมาก แม่ยกเยอะมากค่ะคนนี้โอ้ สุดยอด แม่ยกเยอะมาก
โอ้โห เอากรี๊ดกันให้สุดเสียงกรี๊ดกันเข้าไป กรี๊ดกันเข้าไปฮะทีม เอ แอล ซี เช่นเดียวกันครับหมายเลขห้าสิบครับผมคุณพัชนาครับ
ว้าว สุดยอด สุดยอดจริง สนั่นจริงด้วย
แล้วก็เหลืออีกหนึ่งคนสุดท้าย
หนึ่งคนสุดท้ายค่ะ
นี่เป็นชื่อที่ผมตั้งใจเก็บไว้เป็นคนสุดท้าย
อยากรู้เหมือนกันว่าเป็นใคร
ใช่ครับและหมายเลขนี้ได้แก่หมายเลข
หมายเลข
หนึ่งเดียวเท่านั้น หนึ่งเดียวเท่านั้นผมใช้คำนี้เพราะเขาชื่อแปลกสุดในงานวันนี้ ฟิลิปครับผมหมายเลขห้าสิบสามครับ เดินทางมาไกลมากๆครับโอ้โหและนี่คือโฉมหน้าของสี่สิบคนสุดท้ายครับ และนี่คือมิตรภาพดีๆที่เกิดขึ้นกับงาน Thailand Brewer League ของเราในวันนี้
สุดยอดจริงๆค่ะยินดีด้วยกับทั้งสี่สิบท่าน
ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสี่สิบคนบนเวทีนี้หน่อยฮะ
ยินดีด้วยค่ะยินดีด้วยกับสี่สิบท่านนะคะ
เอาละฮะเดี๋ยวเราถ่ายรูปรวมกับสี่สิบคนสุดท้ายนี้อีกรอบหนึ่งนะฮะขออภัยด้วยนะฮะ
ค่ะหมายเลขหนึ่งโอเคไป
หมายเลขห้าครับผมคุณธนาทิพย์ครับ
หมายเลขห้าค่ะ
หมายเลขแปดครับผม
หมายเลขแปดค่ะ
หมายเลข